สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ RE-VIEWER ครับผมอาจจะสงสัยว่าไม่ทำท่าเดียวนะครับเพราะว่าอันนี้มันปล่อยไม่ได้มันลง <laughs> เราเลยต้องใช้มือเดียวครั้งนี้เรามารีวิว Boya BY-LM10 นะครับเป็น ไมค์ lavalier เอ้ย lavalier คืออะไรไมค์ lavalier เป็นไมค์ lavalier หนีบปกเสื้อนะครับที่เป็นไมค์มีสายนะครับใช้กับคอมพิวเตอร์กับสมาร์ทโฟนและ iPad แท็บเล็ตต่างๆเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้กับกล้องได้ยกเว้นคุณจะมีสายแปลงที่เป็น TRS to TRS เท่านั้นเอ้ยไม่ใช่สายแปลงให้หัว TRS ไป TRS นะครับถึงสามารถใช้กับพวกกล้องได้นะครับ งั้นเรามาดูของข้างในเลยดีกว่านะครับก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าหลังจากแกะมาแล้วมันยัดกลับเข้าไปยากมากเลยครับผมก็เลยต้องเอามันออกมาเลยนะครับ <coughs> ข้างในนะครับเปิดมานะครับมันก็จะมีถุงให้นะครับทุกอย่างมันจะใส่อยู่ในถุงนะแต่นี้ผมหยิบออกมาหมดละ ในถุงนะครับก็จะมีกันชื้นครับไม่ต้องยุ่งมัน <laughs> กันชื้นนะครับแล้วก็จะมีคำว่า Boya นะครับ เขียนไว้นี่ครับคำว่า Boya แล้วก็จะมีหัวไมค์เป็นอย่างนี้วินมัฟ แบบโฟมนะครับ2อันไม่ใช่แบบขนนะฮะ2อันให้มา2อันนะฮะแล้วก็ตัวหนีบนะครับตัวหนีบให้มา2อันเช่นกันนะครับตัวหนีบ แล้วก็ <coughs> เป็นสายไมค์ตรงๆเลยนี่ครับถ้าถอดไอ้ตัวนั้นคือไม่ได้ตั้งใจถอดออกมาดูมันก็จะมีคำว่า Boya อยู่ตรงไมค์นะความยาวสายนะครับเนี่ยครับความยาวสาย <coughs> ความยาวสายคือ 1.2 เมตรนะครับถามว่ารู้ได้ยังไงข้างหลังมันเขียนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงของไมค์ Boya BY ML LM อะไรวะไมค์ Boya BY-LM10 กันนะครับ ก็แน่นอนครับเหมือนเดิมครับสาย TRS เสียบเข้าโทรศัพท์ครับแล้วก็เราก็ใช้แอปตัวเดิมนะครับก็คือ Shure Motif นะครับเป็น external mic เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้เสียงเข้าแล้วนะครับฮัลโหล ฮัลโหลเสียงเข้าไหมเข้าใช่ไหม อ้าวแล้วตูไม่กดอัด
โอเคนี่เป็นเสียงของ ไมค์ Boya BY-LM10 นะครับ เสียงมันจะดูดังเกินไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวจะเอาไปหนีบที่เสื้อนะครับแต่อันนี้เป็นการเช็คไมค์นะแล้วก็จะเก่า โอเคต่อไปเป็นหนีบปกเสื้อนะครับ โอเคเสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้เราใช้เสียงของไมค์ Boya BL ไมค์ Boya BY-LM10 แล้วนะครับ เดี๋ยวขอ ซิงเสียงแป๊บ จะได้ง่ายต่อการตัดต่อเราเปลี่ยนมาใช้ไมค์อันนี้พูดนะครับอันนี้เป็นเสียงที่มันควรจะเป็นนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาหนีบปกเสื้อเราก็จะอยู่ในระยะนี้ไง ไมค์ lavalier ทั่วไปนะครับจะรับเสียงแค่รอบหัวครับรอบกระบาลเราเท่านั้นนะครับจะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับจะไม่ได้รอบรับในที่ไกลๆห่างๆนะครับแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็สามารถใช้ได้แบบว่าคุณเอามันมาตั้งอย่างนี้คุณมันเอามันมาตั้งข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็คุยกับคนอื่นอาจจะแบบคุยอย่างนี้คุยว่า เฮ้ยวันนี้ นายมาทำอะไรอ่ะ นายมาทำอะไรเหรอวินนายมาทำอะไรแล้วก็ยื่นให้อีกคนหนึ่งนะครับ ไว้เพื่อคุยนะแบบอ๋อวันนี้เรามารีวิวอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้า เราตั้งไว้แล้วพูดนั่งพูดกันนั่งกันแบบเป็นวงนั่งกันเป็นวง แล้วนั่งคุยกันโดยที่มีไมค์อันนี้อยู่เสียงมันก็เข้านะครับเสร็จแล้วก็ไปจูนเสียงเอาในโปรแกรมตัดวิดีโอก็ได้นะฮะหลายคนชอบสงสัยว่าถ้าซื้อเป็นไมค์ lavalier แล้วเอาไปติดกับ โทรศัพท์ที่ติดกับ ตัวหนีบแล้วก็เดินถ่ายเสียงเป็นยังไงผมก็จะบอกว่าให้ลองไปฟังเสียงของลูกเป็ด EP 1นะฮะเพราะอันนั้นผมใช้ไมค์ lavalier แล้วติดที่ตัวกล้องเดินถ่ายครับยกเว้นตอนช่วงที่มีการเอาไมค์ออกมาอันนั้นคือไม่ได้เดินถ่ายแต่นอกเหนือจากนั้นเป็นเดินถ่ายทั้งหมดนะครับก็คือเป็นไมค์ ก็คือเป็นไมค์ lavalier ติดกับตัวโทรศัพท์ไว้ในระยะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แล้วก็เดินถ่ายไปคือได้ยินเสียงใครอะไรยังไงก็ประมาณนั้นเลยแหละครับ
เอาล่ะ ครั้งนี้เราขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับกับรายการ RE-VIEWER ครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวหรือเราจะเอาอะไรมาให้ดูนะครับไว้ติดตามชมตอนหน้าเลยครับ อุ้ย ไว้ติดตามมัน ไว้ติดตามชมตอนหน้าเลยครับบ๊ายบาย